เรามีปัญหาพิมพ์ตัว Num Lock ไม่ได้ตัวเลขเนี่ยทั้งๆที่ไฟ Num Lock ติดไม่ใช่คีย์บอร์ดไม่ได้เสียนะ แต่เราพิมพ์ไม่ได้ นั่นเดี๋ยวเราไปรู้วิธีการมาเราจะสาธิตให้ดูแล้วกัน คือเนี่ยจะให้เห็นแต่คือตอนนี้เรามีปัญหาเราพิมพ์ตัวหนังสือไม่มีปัญหา แต่พิมพ์ตัวเลขเราไม่สามารถพิมพ์ได้ เห็นไฟ Num Lock ไหมตัวไฟ Num Lock แดง แต่ว่าเราไม่สามารถพิมพ์อะไรได้เลย ทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงทางขวา ตอนแรกเราก็ติดปัญหาอยู่นานแต่ทีมีคนก็บอกว่าให้เรากด Alternate Alternate Shift Num Lock พร้อมกัน อ่าลองดู มันจะแก้ปัญหาได้ไหมดูดิว่ามันจะแก้ปัญหาได้ไหมกดอ่าได้จริงๆด้วย เออเห็นนะคะ โอเคนะ แสดงว่า ถ้าแป้นทางขวาใช้งานไม่ได้แล้วเครื่องเสียเนี่ยเครื่องไม่คีย์บอร์ดไม่เสียเนี่ย เราต้องกด Alternate Shift Num Lock อ๋อแสดงว่าคลิปนั้นถูก โอเค นั้นก็โชว์แค่นี้ละกัน ขอบคุณมากเราใช้ได้แล้ว